ได้นะ ได้
No.
ถูกแล้ว hot
No, maybe die. Maybe die.
not ได้
No die?
and uh, many
Ah, okay, this is understand.
ไม่ได้ ไม่ได้
No die, no.
ไม่ได้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ถูกแมงกะพรุนไม่ได้
ไอ้ จ่ายแล้วมันมันไม่ติดแต่มันเทพเฉย มันเทพมันไม่แพง
Yeah, I understand.
ๆเนาะ accident
No accident.
ที่พาไปเช็คนะพาไปเช็ค
เนี่ยพูดนี่แล้วมั้ย
ด้วยนะคนเหนื่อย
หาดเฉวง ที่เจอแมงกะพรุนตัวใหญ่ หาดเฉวงวันนี้ทะเลสวย คลื่นสงบครับ น้ำใส น่าเล่นมาก บรรยากาศหาดเฉวง ถ่ายวิดีโอ ลงคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูวิดีโอ หาดเฉวงเกาะสมุย ดูบรรยากาศ ทะเลสวยทะเลเอ่ยคลื่นไอหาดทรายสวย หาดทรายขาวละเอียด สวย สวยงาม มันมีโรงแรม ทั่วหาด มีโรงแรมที่ทั่วหาด แต่ก็มีที่ที่ให้นักท่องเที่ยวเดินเล่น นอนเล่นเยอะ พาเดินดูหาด นักท่องเที่ยวเล่นน้ำ เด็กน้อยฝรั่ง ก็จะมี <coughs> จะมีแม่ค้าหาบเร่มาขายประจำ ขายของกินเล็กๆน้อยๆให้ฝรั่งนักท่องเที่ยว มาซื้อราคาฝรั่ง สวัสดีพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
ขายดีบ่อยู่คนเดียวบ่ เก่งเนาะเจ้า เก่งเนาะเจ้าเนาะ
ยังนอน
Single man One man show.
เออ
ไปยังไงล่ะโอ้สนาม
สามนาทีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาดูคลิป